ตัวไหนก็ได้ครับผม1-1ตัวอะไรก็ได้นะไม่ใช่แค่กาโร่นะแล้วแต่จะเล่นเลย โซนิกจีนอตเอาอะไรก็มาเลย อะไรอะไรน้อง อะไรอะไรนี่ไง ไม่เคาน์เตอร์อ่ะ นี่โดนทวิ combo ไปก่อนหนึ่งดอก เอาไม่โดนไม่โดนนะน้อง โอ้โหแต่โดนเคาน์เตอร์ว่ะแต่โดนเคาน์เตอร์มาน้อง โดนเคาน์เตอร์ไม่พอนะครับผม โดนเหยียบด้วยนะน้อง โอ้โหแหลกดอ โอ้ยไม่มาว่ะไม่โดดมาว่ะ แน่จริงต้องโดดมาดิ ไอ้โดนเคาน์เตอร์อะเคาน์เตอร์อย่างเท่ว่ะ โคตรชอบเลย กูโดนเกียร์เหรอกูโดนเกียร์เหรอน้องฮะ คิวซาวแม่งแสบหูชิบหาย ไอ้พวกหานี่ เราต้องหาคิวซาวแบบ เท่ๆมาไว้มั่ง โดนละแหลกดอยังไงล่ะน้อง โอ้ยมันกดเคาน์เตอร์รอเลยว่ะ มันรู้จังหวะที่เราจะเข้า โอ้โห มาดิ เดี๋ยวมีหันหลังด้วยเหรอน้อง โอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โหแต่เอาไปก่อนเอาเคาน์เตอร์ไปก่อนนะน้อง เคาน์เตอร์แบบกระเด็นไกลๆรู้จักหรือเปล่า แต่เขาได้กระเด็นไกลๆหรือเปล่า เราต้องระวังแค่ skill 3เขากับเคาน์เตอร์นี่ไงเห็นไหมพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โหเคาน์เตอร์กันนี่ไงล่ะ โอ้โหช้าไป ช้าไป โอ้โห อะไร อะไร อุ้ยกระเด็นไกลด้วย โอวิท combo ทวิต combo เหยียบหัว ทวิต combo แล้วก็เหยียบหัวอีกทีนึง อุ้ยไม่มาว่ะ ทางนี้ ถ้าโดนอีก skill หนึ่งก็น่าจะตายนะ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ก่อน เรียบร้อย <laughs> กูโดนเกลียนเหรอ